สวัสดีครับเพื่อนๆ ใกล้ๆก็ขอสวัสดีครับ มื้อวันที่ 12 เมษายนครับ เป็นมื้อบุญฉลองศาลาบ้านสร้างแป้นแล้วครับผม มารวมฉลอง สมโภชศาลานำเพิ่นเด้อพี่น้องบ้านแลนบทวัดโพธาราม ครับเพิ่นกำลังเตรียมความสวัสดีครับ <laughs> นี่ก็คือ เตรียมความพร้อมครับเพิ่นเตรียมความพร้อม ใส่บาตรครับเพิ่นกำลังญาติธรรมบ้านสร้างแป้นเฮา บ้านไกลบ้านไกลก็มาร่วมทำบุญครับ นี่คือความพร้อมพี่น้อง นี่คือเดินวัด โพธารามบ้านสร้างแป้นเฮานี่แหละครับ วัดกว้างๆก็เกิดแคบพี่น้องมื้อนี้ ครับขอบคุณมาก สมหวังบริการครับ บริการโกอี้ <laughs> ครับนี่คือ
ครับก็
เตรียมความพร้อมนะครับ พระสงฆ์เพิ่นสิได้ย่างบิณฑบาต รอบโบสถ์เลยครับรอบโบสถ์
เป็นบุญใหญ่ครับ บุญพระเวสสันดรนะครับสำหรับวันที่ 12 เริ่มต้น
ศาลาหลังใหม่หลังที่เห็นนี่พี่น้องเพิ่นสิได้ฉลองสมโภชมื้อนี้ ประมาณนี้ครับ
ฉลองนะครับฉลองศาลา
นี่คือความพร้อมของ ญาติธรรมครับ
ครับ ไม่มีเรืออะไรเด้อ อ้อมมาทางนี้แล้วครับด้านนี้ก็ได้นะครับอ้อมมาทางนี้ เพิ่นจะเริ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านโอ้เดินทางมาบ้านสะแป้นโดยปลอดภัยครับมาทำบุญ สาธุน้ำครับผมประมาณนี้ครับญาติทั้ง คุณละทางไกลเพิ่นมา <laughs> ครับ เตรียมความพร้อมครับพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตมื้อนี้อยู่วัดโพธารามเฮา นี่คือญาติทางไกลครับ
มาทางนี้ก็ได้นะครับออกมาทางนี้แล้วกันเด้อยังมีที่ว่างเยอะนะครับหลวงพ่อก็จะเริ่มจากทางนี้นะครับ เริ่มจากทางหน้าศาลาหลวงของเราด้านนี้นะครับว่างนะครับทางโน้นก็จะแออัดนิดนึงนะครับ สำหรับวันที่2วันนี้ก็เป็นงาน สมโภช ศาลาการปฏิบัติศาลา ปฏิบัติธรรมของเรานะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเรา
คือผู้ใหญ่พันตีของบ้านสะแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเป็นผู้นำในบ้านสะแป้นครับ
นะครับ
จัดแจงดูแล ทุกอย่างครับในวัดโพธาราม ทีมงานผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย ทำงานตลอดครับงานหนักปีนี้บุญใหญ่ครับบุญใหญ่ <laughs> บุญใหญ่ของวัดโพธารามของบ้านสะแป้นเฮาครับผม
พ่อก็จะเริ่มจากทางนี้อ้อมไปนะครับ ตรงนี้ก็ว่างอยู่นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือบริเวณวัด ของวัดโพธาราม
ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ เพื่อสมโภชศาลาปฏิบัติธรรมของเรานะครับ
ช่วง 4 โมงก็มาปฏิบัติธรรม มาลงทะเบียนชีพราหมณ์นำเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ก็คือ งานฉลองศาลาครับ มื้อนี้วันที่ 12 13 เป็นบุญผะเหวดครับ แห่ผะเหวดต่อ
มีที่ว่างเลยครับ
เชิญองค์ผะเหวดเข้าเมืองมื้ออื่นครับ สอยดาวเบิดมื้อครับผม สอยดาววันที่ 13 มื้อเดียวครับ
เริ่มแล้วนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจพ่อใหญ่ตาเสน ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอปิดลงไปก่อนครับผม ขอสวัสดีครับ
นะครับ